สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขตบ้านโศกเดือนะครับผมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็อันนี้ก็หินลักษณะคล้ายหัวงูนะครับทุกคน ให้ทุกคนช่วยกันดูว่าคล้ายหัวงูหรือไม่แล้วก็ สัดส่วนนะครับผมแผ่นหลังจะอยู่ฝั่งนี้หรืออยู่ฝั่งโน้น นะครับจะให้ทุกคนช่วยดูเดินไปฝั่งโน้นหน่อย นะครับฝั่งนี้เราเห็นแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะช่วยกันดูว่าฝั่งไหนจะเป็นแผ่นหลังนั่นเองนะครับผมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปครับทุกคน สวยนะหินก้อนนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอธูปแล้วก็เทียนนะครับผมเพื่อที่จะบอกกล่าวเจ้าที่นะครับผมเจ้าป่าเจ้าเขานะครับผมว่าท่านจะเปิดหรือเปล่านะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่าทางในชุมชนนี่นะครับผมอยากจะให้ ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะครับผมนี่ให้ทุกคนดูแบบทุกมุมอ่ะนะถ้าเดินไม่ได้ก็เดินไปฝั่งโน้นด้วยแล้วก็ถ่ายมาฝั่งนี้ เดินได้ไหมเดินไปตรงหินตรงนั้น ให้ทุกคนเห็นแบบว่า360องศา นะครับ180ก็ว่ากันไป นะครับเห็นทุกมุมเลย นะครับประมาณนี้ นะครับก็จะมี นะครับชาวบ้านมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมทีมงานอสมแล้วกันนะครับแล้วก็ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมมาไหว้มาก่อนแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีการถูกเลขถูกเบอร์อะไรกันนะครับผมนี่แหละจะเป็นคนขอแล้วก็จะเป็นคนเปิดนะครับผมว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านแบบคอยปกปักรักษาดูแลสถานที่นี้อยู่ไหมท่านต้องการสร้างบารมีไหมนะครับผมก็ไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบมีอะไรหรอกแต่ว่าเราก็เป็นตัวแทนนะเป็นสะพานให้กับ FC แล้วกัน เดี๋ยวจะลอง นะครับผมเดี๋ยวจะลองดูนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีด้วย โอเคครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ออกไปครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไป นะครับ